He has done it! A game of thrills, all square in the blinking of an eye! Well, that's so refreshing. They went a goal down, and you never would have guessed.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวท่านประธานเป้ร่างเรอัลมาดริดในเขาเรียกว่าอะไรวะ ร่างสีเสื้อเรอัลมาดริดร่างแรกนะตามจริงมันมี2ร่างนะก็คือร่างที่มีโลโก้เขาเรียกว่าอะไรสามารถ full มาดริดได้2ร่างก็คือร่างที่แจกฟรีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นร่างนี้นะที่เป็นแบบสีเสื้อมาดริดแล้วก็ ตาโลโก้สโมสรมาดริดขึ้นแบบเห็นจะจะนะอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าโลโก้อาจจะแบบว่าไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์นะแบบว่าทางตัวเกมเรามันไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรขนาดนั้นนะ มาดูกันก่อนครับว่าแนวทางการอัพคิริยัน Mbappé ร่างนี้ผมจะอัพประมาณไหนทุกคนมาดูค่าพลังครับ ผมจะอัพประมาณนี้นะครับนั่นก็คือ 906944 นะครับสำหรับ Mbappé ร่างนี้ใครอยากอัพตามอัพได้นะก็ overall จะตันที่101นะ boost code 88นะครับสำหรับคิริยัน Mbappé หรือว่าคิริยัน Mbappé ร่างนี้นะครับผม มาดู overall หรือว่าค่าพลัง ต่างๆด้านในของคีเลียน Mbappé บ้างครับ มีส่วนสูงอยู่ที่178เซนติเมตรนะครับอายุ 25 ถนัดเท้าขวาน้ำหนัก 73 เล่นให้กับสโมสรมาดริดนะครับเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับร่างนี้มาในสไตล์ goal poacher ครับมาในตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็นตำแหน่งหน้าเป้านะครับปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาสามารถเพิ่มตำแหน่งได้ในตำแหน่ง SS แล้วก็ตำแหน่งกลางรุกนะครับผมตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่งหน้าเป้านะ โอเวอร์ก่อน boost 97 ครับ boost แล้ว 101นะครับมีค่าพลังเกมรุก 92 ครับ ball control 88 dribbling 91 การไปกับบอล 85 ส่งสั้น 72 ส่งยาว 67 จบสกอร์ 93 heading 62 ลูกตั้งเตะ 83 ลูกโค้ง 80 นะครับผมมี speed อยู่ที่ 94 นะครับ speed ต้น 98 นะอันนี้ boost code 1 นะครับมันก็จะเป็น 99 นะ Kicking Power 80 ครับ jump 69 ความแข็งแกร่ง 72 balance 92 stamina 77 นะครับ ใช้ 2 เท้าได้ high นะครับร่างนี้ไม่ได้ very high นะอาจจะไม่ได้ยิง 2 เท้า เก่งขนาดนั้นนะ skill ที่ได้มานะครับจะมี skill สับขาหลอกครับ double touch ครับ skill chop ครับ skill ยิงลูกชิปครับ skill จบสกอร์ท่ายากครับ skill first time shot ครับลาโบน่าครับ skill เรียกฟาวแล้วก็ skill ยิงจุดโทษแล้วก็ skill กัปตันนะครับผม skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมนะคือแรกๆก็คือ long range curler นะครับไอ้ long range shooting นะครับแล้วก็ skill heading นะครับแล้วก็ใส่ fighting spirit เข้าไปนะอันนี้ผมเพิ่มมามันก็จะเป็นแบบพวกแบบบางอันก็ไม่ได้จำเป็นนะเพราะว่าผมสุ่มมานะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ long range shooting แล้วก็ fighting spirit นะครับแล้วก็ อะไรวะ skill heading หรือแล้วก็ใส่ one touch pass เพิ่มก็ได้นะ อันนี้ผมใส่ heading แล้วก็แย่งหม่งเข้าไปนะ ก็แจ่มใช้ได้นะครับผมสำหรับ คีเลียน Mbappé ร่างนี้นะครับผม นี่ครับเป็นร่างมาดริดนะ หลายคนก็คงจะเปิดได้นะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเราสามารถไปเปิดฟรีตรงนี้ได้นะ ไปเล่นกิจกรรมตรงนี้เพื่อรับการเปิดฟรีลุ้นรับ Mbappé ได้นะ อันนี้ผมก็เปิดฟรีได้นะสำหรับ Mbappé ร่างนี้ก็คือเปิด1ครั้งได้เลยนะนี่ครับสามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะครับ เพียงสะสมแต้มครบ 3,000 นะครับใช้นักเตะพรีเมียร์ลีกนะใครที่ค้าแข่งอยู่ในพรีเมียร์ลีกสามารถเอามาใช้ได้นะครับ ก็จะครบ 3,000 แต้มจะได้เปิดฟรี 1 ครั้งลุ้นรับ Mbappé นะ ส่วนตัวก็เปิดฟรี 1 ครั้งได้มาเลยนะครับผมโคตรแจ่มทุกคน นี่ครับ Mbappé มาเสริมทัพนะคือผมเปิดทีเดียวลั่นนะทุกคน เวอร์ขออนุญาตขิงละกันโอเค เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มกันดีกว่าว่า Mbappé ร่างนี้ฟอร์มจะโหดขนาดไหน จะสามารถที่ถล่มตาข่ายหรือว่าผมจะเล่นเข้ามือขนาดไหน แล้วจะเก่งและจะโกงขนาดไหนไปชมกันเลย ครับผมมาเริ่มการรีวิวคีเรียน Mbappé หรือคีเรียน Mbappé ครับมาแล้วครับช็อตแรกครับชิ่งกับเนย์มาร์เนย์มาร์แตะมาให้ครับหนีชาลีบามาหนีมาโอ้โหสองตัวเอามาอยู่แล้ว Mbappé ยิงชนเสาเฉยเลยโอ้โหช็อตนี้ที่ค่าเข้านี่คือตึงเลยนะ มาช็อตนี้มาครับเตโอครับแตะออกมาครับเปิดโค้งๆมา Mbappé โหม่งแบบสบายสบายอันนี้คือผมใส่ skill heading แล้วก็ skill แย่งโหม่งมาช่วยนะ น่าจะมี skill พวกนี้แหละช่วยเลยก็เลยได้จังหวะโหม่งที่ดีแบบนี้มานะครับทุกคน วิ่งมากอดเตโอเฉยเลยครับ มีจังหวะที่หาช่องได้ดีนะครับแล้วก็มีจังหวะแบบไปแบบโซโล่เดี่ยวๆแบบตึงๆก็มีนะครับหนีเพื่อนแทงมาครับดูหาพื้นที่มาดิคือหนีชาลีบาครับแล้วก็ซัดลูกนี้ครับจอห์นนี่อัลบาก็ตามไม่ทันครับโอ้โหเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะตอนไฮไลท์คือมีจอห์นนี่อัลบาด้วยมีคนเอามาใช้ด้วยว่ะ จอห์นนี่ถือว่าทำได้ดีครับโอ้โห กระโดดขึ้นโขกครับลูกนี้ อาจจะไม่ต้องใช้น้ำหนักมากมายครับแต่ว่าทิศทางนี่คือโอเคมากๆครับสำหรับคีเลียนเอ็มบัปปูนี่ครับนี่ จังหวะโหม่งครับหนีผู้รักษาประตูมาแบบสบายๆครับ และช็อตนี้ครับโอ้โหนี่มาแทงมาครับแล้วหลุดมาเป็นแผงครับแล้วก็หนีมาครับแต่เข้าด้านในแล้วก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งลูกนี้เข้าประตูไปเลยครับโอ้โห อย่างจ้าบ ท่านประธานร่างราชันชุดขาวว้าว มาอีกแล้วจ้า Mbappé ครับดูช็อตนี้ครับซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งจริงๆครับพี่เขาลูกนี้เครดิตต้องให้นีมาด้วยครับนี่ครับลูกเขี่ยแบบนี้คือทำได้บ่อยครับ messi แทงมาไปแล้วจ้าดูครับนี่ครับนี่บัสตัวนี้มาครับผมโอ้โห ความเร็วเป็นของปีศาจครับเสียดายคือตอนอัดไฮไลท์นะครับไม่ได้ใส่เสื้อราชันชุดขาวนะ คือชอบใส่เสื้อที่มันไม่ใช่ทีมที่เราจะรีวิวตลอดเลยอะ เซ็งตรงนี้แหละเบื่อตัวเองมากครับคือตื่นเต้นนะเปิดฟรีได้ไง Mbappé ร่างนี้ หนีมาเหมือนกันครับโอ้โห พลิกเกมครับ Mbappé ครับความเร็วครับ messi จ่ายมาให้ครับแล้วลูกนี้ครับดักได้ครับหน้ากรอบครับ ตรงหน้ากรอบลูกนี้ก็เรียบร้อยครับความคมเป็นของปีศาจครับความแรงอาจจะไม่ได้แรงมากครับ บูโน่งัดมาลูกนี้ก็โหม่งก็ได้ครับจบสกอร์คือได้ตลอดครับ ทุกรูปแบบทุกทิศทางนะฮะแต่ข้อเสียคืออาจจะไม่ได้ยิง2เท้าดีขนาดนั้นนะโอ้จังหวะนี้คือแทงมาดูหนีครับหนีบาโตนี่มาครับความเร็วนะครับแล้วก็ยิงครับโอ้โห ตามไม่ทันครับโอ้โหดูจิ้มไปง่ายๆอย่างนี้ครับหลอกว่าจะยิงเสา2แต่ก็ซัดเสาแรกครับ มา messi ครับเห็นโล่งๆครับ CB 2ตัวหลุดตำแหน่งไปครับตัดเข้ามาที่ Mbappé ครับใช้ความเร็วกระชากมายิงหนีทางด้านแตรสเตเกนไปอย่างที่เรียบร้อยครับโอ้โห สบายๆครับแล้วช็อตนี้ครับประมาณมันกล้าจ่ายพลาดครับ Mbappé ดักได้ครับของกดหลอดม่วงหน้ากรอบแบบตึงๆหน่อยสักครั้งครับเรียบร้อยเลยครับผู้รักษาประตูถึงกับต้องโวยครับมึงเล่นอะไรนี่ก็โอ้โห มึงเล่นอะไรนี่เฮ้ยอย่างนี้เลยครับผมโอ้โห โดนซัดครับนี่หน้ากรอบครับอย่างคมครับสำหรับ Mbappé ของเราครับแล้วช็อตนี้ครับ Mbappé ครับ ได้แอสซิสต์จากบูโน่ครับงัดมาแล้วก็โดดโขกแบบเบาๆครับเน้นทิศทางครับฉีกหนีมือผู้รักษาประตูไปอย่างง่ายดายครับแล้วลูกนี้ครับทำให้ Mbappé เรานะครับแฮตทริกหรือว่ายิง4ลูกในเกมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มาลูเบนเนเวสครับแทงมาทางโรดี้เตะมาบูโน่เห็น Mbappé ครับจ่ายมาครับแล้วหลุดมาอย่างนี้ครับ Mbappé จิ้มไปเบาๆครับไม่ต้องใช้จังหวะการปั่นนะแนะนำว่าใช้จิ้มเบาๆแบบนี้ Mbappé ทำได้ดีมากๆเลยครับผมทุกคน โอ้โหผมบอกเลยว่าใครที่เปิดได้ในการเปิดฟรีนี่คือแจ่มมากๆนะเช่นผมตัวนี้คือลูกรักตัวใหม่ครับใน ID นี้นะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่า Mbappé ร่างนี้ผมจะตัดเกรดประมาณเท่าไหร่กันครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mbappé ร่างนี้ร่างสีเสื้อมาดริดนะครับก็ลงไปทั้งหมดลงไปทั้งหมด6เกมซัดไป7ประตูไม่มีแอสซิสต์เลยนะก็ถือว่าโหดใช้ได้ครับเฉลี่ยยิงเกมละประตูนะก็ถือว่าเก่งนะครับไม่ได้แย่เลยนะสำหรับ Mbappé หาช่องดีครับมีความเร็วแล้วผมรู้สึกว่า AI การหาช่องแม่งดีจัดๆนะครับแล้วก็แต่ทีคือกองหลังหลุดนี่คือมีจังหวะทำประตูได้บ่อยมากๆนะสำหรับ Mbappé ร่างนี้ข้อเสียอาจจะแบบว่าค่าพลัง kicking power น้อยแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถนัด2เท้าอ่ะผมรู้สึกเสียดายตรงนี้นะถ้าถนัด2เท้านี่น่าจะแจ่มนะสำหรับใครที่เป็นแฟนคีเลียน Mbappé หรือใครที่แบบว่า full แบบเขาเรียกว่าอะไร full มาดริดก็ไม่ควรพลาดนะแต่ในอนาคตก็มีอย่างแน่นอนอยู่แล้วเป้น่าจะติด Player of the Week มาบ่อยนะครับใครที่แบบชอบสะสมแบบพวกนั้นก็สามารถรอได้นะไม่ต้องเป็นต้องแบบว่าเสียทองเยอะเพื่อที่จะมาตามล่านะแต่ถ้าใครแบบว่าอยากเล่นแบบรวดเร็วอยากเล่นตอนนี้ทันทีทันใดผมว่าก็ควรจัดนะครับหลายคนน่าจะถามนะครับว่า Mbappé ร่างนี้กับ Mbappé ร่างทีมชาติแจกฟรีตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับค่าพลังไม่ได้ต่างกันมากนะครับอยู่ที่ว่าใครชอบนะส่วนตัวผมชอบ AI ของร่างใหม่มากกว่านะร่างเก่าแจกฟรีผมรู้สึกว่า AI บางทีมันวิ่งหนีบอลนะครับแต่ร่างนี้ผมรู้สึกว่ามันวิ่งหาพื้นที่ได้โคตรดีนะครับยิ่งถ้ามีเพื่อน ปั้นดีๆนี่คือผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มครับสำหรับ Mbappé ร่างนี้นะครับผม แล้วก็ร่างเขียวอีกหนึ่งร่างนะ ส่วนตัวผมก็ยังเชียร์เป็นร่างที่มันเป็นร่างพวกการไฮไลท์มากกว่านะ เพราะว่าการไฮไลท์มันสามารถไปเพิ่ม skill หรือว่าเพิ่มอะไรที่เราต้องการได้นะครับ หรือลดทอนค่าพลังที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็ไปเพิ่มใส่ค่าพลังที่จำเป็นนะครับ อันนี้ผมก็เชียร์เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรร่างที่มันเป็นการไฮไลท์หรือว่าเป็นการที่มันสามารถอัพค่าพลังแล้วก็ยัด skill ได้อยู่ดีนะครับสำหรับ Mbappé ร่างนี้ ก็ขอตัดเกรดอยู่ให้ที่ประมาณ 8.5 แล้วกันนะครับสำหรับเกรียน Mbappé ร่างนี้ถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งมันเก่งทุกร่างอยู่แล้วนะสำหรับ Mbappé อยู่ที่ว่าแต่ละคนเอาไปใช้ยังไงเอาไปใช้แบบงานแบบไหนนะครับแล้วก็ชอบสไตล์ของเขาหรือเปล่าสำหรับ Mbappé นะก็จะเป็นพวกนักเตะแบบเร็วคมนะครับสำหรับ Mbappé นะหาพื้นที่ได้ดีอะไรประมาณนี้ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับฝากช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมครับลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ TikTok นะครับฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามฝากเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับตอนนี้เราก็ถ้าติดตาม YouTube ก็พุ่งทะยานสู่เขาเรียกว่าอะไร 5,000 Subscriber นะครับอีกประมาณ 150 กว่าคนเราก็จะเป็น5 sub ให้ 5,000 sub แล้วนะครับผมส่วน TikTok นะครับก็พุ่งทะยานสู่ 30,000 sub นะครับทุกคนช่วยกันเข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะใครที่ตามมาจาก TikTok ก็ฝากติดตามกันด้วยใครที่ตามจากนี่ไปหา TikTok ก็ฝากติดตามฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ อยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ